ข่าวฟ้าวันใหม่สุดสัปดาห์นะครับก่อนจะไปต่อที่ปฏิกิริยาของคนในตระกูลชินวัตรพักสายตากันนิดหนึ่งน้องหนิง
ค่ะ
มีรูปดอกไม้มาให้ดูแล้วจะถามท่านผู้ชมกับน้องหนิงว่าดอกอะไร
อ่า
เอาขึ้นทุกรูปเลยยกเว้นรูปที่เป็นดอกตูมนะฮะ อ่าไล่มาเลยดอกไม้ที่ท่านจะได้เห็นต่อไปนี้ให้ท่านผู้ชมส่งคำตอบมาว่าดอกอะไร อ่า ดอกอะไร
โอ้โหพี่ปูคะ
อ่ะดูภาพถัดไป สวยไหมมันสวยไหม
มันสวยแต่ว่ายังไงก็ นึกไม่ออกว่ามันคือดอกอะไร
อ่า อ่าดอกถัดถัดไป
อ่ะ
ถัดไป
โอ้ยสวยจังเลย
โอ้ ยแบบว่าช่อเบลิ่มเลย
เป็นพวงสวยมากเลย
ตอนแรกนึกว่ากล้วยไม้ตระกูลกล้วยไม
อ๋อ
้ เพราะว่าเอาเอาดอกตูมมาก็รู้สิ
อ้าว <laughs> ก็บอกว่าอย่าเอาดอกตูมมา
เอาดอกตูมมาก็รู้สิ
ไม่รู้เรื่องเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเรารอคำตอบจากท่านผู้ชม สี่หกสี่สองหนึ่งสองสาม เดี๋ยวค่อยมาเฉลยกันนะ
ในในไทยเนี่ยเหรอพี่ปู
แต่ถ่ายแล้วออกอยู่ตอนนี้ฮะนะ
น่ะขึ้นดอกตูมมาให้อีก
อ่า นี่จงใจนะเนี่ย
เอ๊ะลูกนี่หน้าตาคุ้นๆเนาะ โอ้ยแต่สวยมากเลยค่ะดอกสวยมาก
คือ คือหลายคนไม่เคยเห็นตัวดอกนะฮะ
อืม
เอามาให้ดู
อันนี้ดิเธอเลื่อนไปดอกบานสิจ๊ะ
นี่มาจากนนทบุรีนะฮะ
มาจากเมืองนนท์ด้วย
เมืองนนท์เมืองนนท์
รู้เลยน่าจะมาจากเมืองนนท์เนี่ยอ๋อสวยจังเลยเนาะ
อ่ะเปลี่ยนจากดอกไม้ไปดูวัดอีกแวบหนึ่งนะเป็นวัดอยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองเขามีโบสถ์เก่าอยู่
ค่ะ
มีงานปูนปั้นที่สวยมาก
ค่ะ
นี่แทนที่จะเป็นช่อฟ้าก็จะเป็นรูปเทวดาพนมมือเราเรียกว่าเทพพนมแทน
อืม
ที่หน้าบันก็จะเอาปูนมาปั้นเป็นลายก้านขดเห็นไหมขดเป็นวงกลมวงกลมเนี่ยนะฮะที่ชายคาชายคาจริงๆแล้วจะต้องเป็นหางหงส์นี่ก็จะเป็นรูปเทวดาเหมือนกันแต่ว่าหักไปหมดละนะฮะและสิ่งที่น่าสนใจคือรูปนี้หยุดไว้ก่อนนะ
ค่ะ อืม
รูปนี้เนี่ย ผู้เชี่ยวชาญเขาก็ถ่ายรูปมานั่งดูกันเล่นๆนะนะก็เจอว่ามันจะมีถ้วยชามเนี่ยที่ประดับเป็นลวดลายอยู่
ค่ะ
พอมาเจอใบนี้เนี่ยเขาตกใจกันมากเลยครับแล้วเขาก็เอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องถ้วยเนี่ยดูฮะ ผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องถ้วยก็บอกว่าจานเบญจรงค์ใบนี้เป็นจานลงยาสีบนเคลือบ คือดินเผาเอาไปเผาแล้วก็เคลือบเรียบร้อยแล้ว
อ่า ค่ะ
แล้วมาลงสีซ้ำลงไปบนเคลือบอีกทีหนึ่ง
ลงสี ค่ะ
มันเลยเป็นเอกลักษณ์พิเศษของยุคนั้นที่นิยมลงสีไปบนเคลือบคือลงสีที่หลังการเคลือบนะฮะปกติลงสีก่อนแล้วจึงจะเคลือบนะครับอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเอกลักษณ์ของงานเครื่องถ้วยที่ผลิตจากเตาเอกชนที่เมืองจิ่งเต๋อเจิ้นมณฑลเจียงซี
อืม อ่าใช่
ซึ่งจะอยู่ช่วงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศของกรุงศรีอยุธยา แล้วก็จะมาสิ้นสุดในช่วงรัชกาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน
อ
แห่งกรุงธนืบุรี
ม
ก็จะมีอายุการผลิตอยู่แถวๆ พศสองพันสองร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสามร้อยยี่สิบสาม ถ้าเป็นศักราชจีนก็ตรงกับรัชศกเฉียนหลงแห่งอาณาจักรต้าชิง ซึ่งเป็นช่วงที่เครื่องลงยาสีบนเคลือบ ที่เขาเรียกว่าตระกูลแฟมิลโรสเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมากนะครับ มันไปติดอยู่ที่หน้าบัน
อื
มันก็เลยกลายเป็นมรดกตกค้างมานะ
ม
เนี่ยก็จะมีเครื่องลายครามต่างๆ
อ๋อเนี่ย ถ้วยชามออกมามาประดับใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ คือถ้าเป็นเขตต่างจังหวัดเนี่ย ไอ้รงควัตถุคือวัตถุที่จะให้สีเนี่ยมันมีจำกัด เพราะถ้าอยากให้หน้าบันมีสีสันเนี่ยก็ใช้เครื่องถ้วยไปติดแทนดูใบนี้ก็เก่าๆนี่ใบนี้กำลังวิเคราะห์กันอยู่ว่ายุคสมัยไหนนะฮะ
อืม อื ม อืม
แต่ที่เอามานำเสนอนี่ไม่ได้ให้ท่านไปแคะนะฮะ
ค่ะ
ให้ให้ท่านรักษาไว้ จะเห็นพวกใบเขียวๆนั้นน่าจะเป็นของใหม่นะที่เอาไปติดเพื่อ
<laughs> เออ
มันหลุดล่อนออกมานะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ที่วิเศษชัยชาญชื่อวัดหลวงสุนทรารามนะครับนะเป็นโบสถ์เก่า
อ๋อ แต่โบสถ์ที่เป็นงานปูนปั้นแบบนี้ก็หาดูได้ยากเหมือนกันนะคะ
หาดูยากครับเพราะว่าคืออันนี้เป็นอิทธิพลของสองสองตระกูลบ้านนะฮะ ก็คือบ้านแบบชาวฮอลันดา
ค่ะ
คือฮอลันดาเนี่ยมาค้าขายกับอยุธยา แล้วก็พระเจ้าแผ่นดินก็โปรดให้ตั้งหมู่บ้านขึ้นนะ เรียกว่าหมู่บ้านฮอลันดานะ
อืมอืม
บ้านฮอลันดาเนี่ยมันจะมีรูปทรงที่ประหลาดมากอะคือมันเป็นแท่งเหมือนเป็นกล่องขึ้นไป แล้วก็มีสามเหลี่ยมพาดอยู่ข้างบน ไม่มีชายคา คือกล่องตั้งขึ้นไปอย่างนี้สามเหลี่ยมก็ต่อจากกล่องขึ้นไปเลยเราเรียกว่าบ้านทรงวิลันดา
อืม อื ม อืมค่ะ
คือคนไทยเนี่ยพูดตามลิ้นตัวเองก็เรียกบ้านวิลันดา
ค่ะ อ๋
แล้วมันก็จะฮิตอยู่พักหนึ่ง
อ ค่ะ
แล้วพอเอ่อ บ้านจีนเข้ามาปนเนี่ยมันจะทรงคล้ายๆกันเพียงแต่จีนเนี่ยจะมีชายคาออกมานิดนึงแต่มันจะเป็นทรงสามเหลี่ยมอย่างนี้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็เกิดการผสมผสานแล้วก็ใช้ช่างจีนเนี่ยมาปั้นลวดลาย แล้วก็ช่างจีนก็เลยเอาถ้วยชามจีนเนี่ยมาผสมลงไปบนลวดลายไง
อ๋อนี่เริ่มมีคำตอบดอกทุเรียน
อันนี้เป็น อ่า มีคนตอบมาแล้ว
เมื่อกี้ท่านแรกบอกดอกสาระใช่ไหมคะ
ถูกหรือผิดเดี๋ยวจะเฉลยต่อนะ เพราะหลายคนก็ตอบว่าดอกสาระอยู่
ค่ะ แต่ว่าเห็นรูปเมื่อกี้ก็
นะ
คุ้นๆอยู่นะ
<laughs> กลับมาที่ปฏิกิริยาหลังการลงมติของสนช โดยเฉพาะสมาชิกในตระกูลชินวัตรซึ่งเกี่ยวข้องกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดยตรง
ค่ะ
เขามีปฏิกิริยากันอย่างไรบ้าง
ค่ะ ไปที่คุณยิ่งลักษณ์ก่อน
ครับ
แหล่งข่าวในพรรคเพื่อไทยเขาบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยคาดการณ์ไว้แล้วล่ะว่าฉันเนี่ยโดนแน่
ครับ อุ้ยใครๆก็คาดการณ์เพราะเธอแก้ตัวไม่พ้นความผิดไง
<laughs> เออฉันโดนแน่ และและดูซิว่าทีมทนายความเนี่ยทำงานดีหรือเปล่าเนี่ยไล่ออกดีไหม
เออ ไล่มันออกหรือยังอ่ะ
ฉันได้โดนแน่ ก็เลยจะต้องให้ เอ่อ ทีมที่ปรึกษาเนี่ยเตรียมร่างคำแถลงการเอาไว้ล่วงหน้า
ทำไมไม่เขียนเองล่ะ
แล้วก็ เฮ้ยพี
เราเป็นนายกรัฐมนตรีนะ
่
เราเรียนปริญญาโทจบจากต่างประเทศนะ
หืม แต่ที่ผ่านมาก็มีคนร่างให้ตลอดนะคะ
อ่าก็ข่าวนี้ก็ร่างเองบ้างแล้ว เพราะไม่งั้นจะเหลือแต่ร่างและไร้วิญญาณนะฮะอืม
เออแล้วร่างนี้เนี่ยนะคะก็มาเติมตอนท้ายหลังจากที่อัยการสูงสุด
ครับ
มีสั่งฟ้องอาญาคุณยิ่งลักษณ์นะคะ เขาบอกตอนแรกเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะใช้ชินวัตรสามเป็นวอลลุ่มในการติดตามสถานการณ์แล้วก็
ครับ อืม เพราะว่าใกล้บ้าน
ใกล้บ้านด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากที่ฟังการลงมติปุ๊บเนี่ยนะคะ ก็ตอนแรกเนี่ยวางแผนเอาไว้ว่าถ้าหากว่าลงมติออกมาเป็นยังไง เธอจะใช้ที่ไหนดีในการที่จะแถลงข่าว
อืม เพื่อให้มันมี Impact ต่อสังคมอ่ะสังคมรู้สึกไปกับเธอมีอารมณ์ร่วม
เออ ตอนแรกเนี่ยนะคะ วางเอาไว้ว่า อิมพีเรียลลาดพร้าวดีไหม
ดีจ้ะ
เออ ที่นั่นเนี่ยนะคะ
จะได้เอารถ จี เอ็ม ซี ไปขนทีเดียว
<laughs> เออ แต่ว่าก็บอกว่าไม่เอาดีกว่า แต่พอหลังจากการฟังการลงมติค่ะ คุณยิ่งลักษณ์เธอก็เอางี้เลยค่ะ ตัดเสนอการเสนอเลยว่า งั้นขอไปแถลงที่แยกราชประสงค์ดีกว่าค่ะ เพราะที่นั่นเนี่ย
<laughs> ทำไมไม่ไปวัดปทุมวนารามเลยล่ะจ๊ะ
<laughs> ไปแยกราชประสงค์ดีกว่า เพราะว่ามันเป็นเชิงสัญญา
<laughs> ครับ
แล้วก็เหมือนกับแถลงที่นั่นเนี่ยมันดูยิ่งใหญ่ดี
อันนี้คือคิดโดยที่ลืมไปว่าขณะนี้มีกฎอัยการศึกไงฮะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่โกรธไง
<laughs> คือคิดคิดด้วยความโกรธไงว่าอื้อหือ
อารามโกรธ อารามโกรธ
เมื่อโกรธแล้วฉันจะให้แนวร่วมของฉันเนี่ยมีปฏิกิริยาได้อย่างไร ก็ต้องเลือกสถานที่ที่มันจะไปสะกิดใจคนเหล่านั้น
แต่ยังดีค่ะ มีคนเบรกเอาไว้ได้ทันค่ะ บอกว่าท่านท่านท่าน
ฮะ
เดี๋ยวจะแรงเกินไป
ท่านคะ อยากปรับทัศนคติไหมฮะ
เออสุดท้ายก็เลยตัดสินใจไปอยู่ที่
อืม
เอส ซี Park ค่ะโรงแรมแล้วก็เตรียมจะแถลงข่าว
ครับ
แต่ว่าก่อนยังไม่ทันได้แถลงข่าวนะคะ
จริงๆนะ ไปอยู่ เอส ซี Park เนี่ยต้องมีฉากประกอบนะ
ฉากอะไรคะ
ต้องให้อลิสมันโรยตัวลงมาจากข้างบนด้วย
<laughs> เป็น background
<laughs>
<laughs> เนี่ยค่ะ แต่ยังไม่ทันได้แถลงเลยนะคะ ก็ทหารก็เลยขอติดต่อบอกว่าอ่ะขอยกเลิกหน่อยละกันนะคะ กับการแถลงข่าวในครั้งนี้นะคะ แต่สิ่งที่หลังจากนี้ทีมทนายความที่กังวลมากเนี่ยน่าจะเป็นคดีอาญา
ครับ อืม
ที่มีการสั่งฟ้องไปเมื่อวานนี้มากกว่าจากอัยการสูงสุด
ก็ควรกังวลหรอกเพราะถ้าดูที่พวกเธอแก้ตัวแทนยิ่งลักษณ์ใน YouTube เนี่ย เธอควรติดคุกแทนยิ่งลักษณ์ด้วยครับ เพราะมันไม่แก้ในข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายอ่ะ
มีหน้าล่ะเธอถึงโอดครวญไงว่าทำไมฉันโดนอยู่คนเดียว
ทำไมเวรตะไลพวกนี้ไม่โดน <laughs> ทำนองนี้นะฮะ
<laughs> ส่วนคุณทักษิณค่ะ ติดตามสถานการณ์อยู่ที่ปักกิ่ง ก็บอกว่าสั่งลูกน้องบอกว่าอย่าเพิ่งเคลื่อนไหว
ครับ
เดี๋ยวขอรอดูกติกาในการร่างรัฐธรรมนูญก่อน เพราะเชื่อว่าในการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยน่าจะมีนักการเมืองฝั่งตรงข้ามถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอยู่โขอยู่นะคะก็เลยบอกว่าขอให้ดูนิ่งๆก่อน
อืม ครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการพูดถึงการวางตัวบุคคลที่จะมาทำหน้าที่ เอ่อ นั่งในตำแหน่งของคุณยิ่งลักษณ์ ที่เมื่อวานนี้พี่ปูก็เถียงว่าจะเรียกว่าเป็นหัวโขนหรืออะไรนะ
<laughs> อ่า
หัว
หัวเรือ
หัวเรือหรือหัวโขนด
อื
ี
ม
นะคะยังไม่ได้คิดกันถึงไปขั้นนั้นค่ะ
ครับ คือคือทักษิณเนี่ยไม่ได้สนใจยิ่งลักษณ์หรอกนะเพราะว่ายิ่งลักษณ์ที่เป็นของใช้ชิ้นหนึ่งของทักษิณเท่านั้นเองในทางการเมือง
โหเจ็บอ่ะ
นะครับ เมื่อหมดประโยชน์แล้วก็ตัดใจทิ้งไปยังมีอีกหลายตัวยังมีลูกชายสุดที่รักพานทองแท้ชินวัตรยังมีเออ
อืม พร้อมไหมพร้อม
ยังมีน้องเขยอย่างสมชายวงศ์สวัสดิ์ที่ก็อยากจะหวนกลับสู่เก้าอี้นายกเพราะตอนเป็นนายกยังไม่ได้เข้าทำเนียบรัฐบาลเลย
เออ เออ
ทำงานนอกทำเนียบนะเรียกว่านายกนอกทำเนียบ
ค่ะ ค่ะ
ยังมีน้องสาวคือเยาวภาวงศ์สวัสดิ์บางทีนางก็อาจจะฮึดอยากเป็นนายกรัฐมนตรีบ้าง
เออใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
มีอยู่หลายคนนะ
ไหนจะเมียรักผู้มีอิทธิพลตัวจริงคือพจมานชินวัตรแต่พจมานเนี่ยคงไม่ออกหน้าเพราะเกมของเธอคือคนที่นั่งเชิดหนังใหญ่อยู่หลังโรง
เออ
เธอไม่ถนัดเล่นหน้าโรงหรอก
อืม อื
พูดจายังไม่พูดเลยคุณเคยได้ยินเสียงพจมานไหมตั้งแต่เกิดมาเนี่ย
ม ค่ะ ไม่ ไม่อะค่ะไม่อะค่ะ
เออ ดอกพิกุลจะร่วงอืมเพราะฉะนั้นโดยโดยความน่าสนใจก็พุ่งไปที่พานทองแท้แต่ว่าวัยวุฒิคุณวุฒิเนี่ยมันไม่พอหรอกเมื่อเทียบกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
<chuckles> ค่ะ โอ้ย
การที่ทักษิณหยิบยิ่งลักษณ์มาใช้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งยิ่งลักษณ์เป็นผู้หญิง
ค่ะ
เป็นผู้หญิงที่เล่นละครเป็นไงเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์เล่นบทหญิงคนซื่อจนวินาทีสุดท้ายทั้งที่ในใจเนี่ยเดือดพล่านมากเลยแต่คุณยิ่งลักษณ์ก็สะกดกลั้นแล้วก็เล่นบทหญิงคนซื่อดิฉันไม่รู้อะไรดิฉันไม่ได้ผิดอะไรทำไมทำกันอย่างนี้ล่ะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ดิฉันโดนกลั่นแกล้ง
แล้วชาวนาจะอยู่ยังไงล่ะคะถ้าทำกันอย่างนี้คือความผิดเนี่ยมันไม่ได้เป็นความผิดของโครงการรับจำนำข้าวนะคะคุณยิ่งลักษณ์มันเป็นความผิดที่วิธีดำเนินโครงการของคุณค่ะเพราะฉะนั้นอย่าไปหลอกชาวนาต่ออีกเลยว่าการลงมติแบบนี้เนี่ยจะทำให้ชาวนาหวนกลับไปสู่วังวนอันแร้นแค้นไม่ใช่ค่ะคนอื่นก็ยังทำโครงการนี้ต่อได้และทำให้สุจริตยิ่งกว่านี้นะครับแต่คุณทักษิณเนี่ยมองเกมไปถึงการเลือกตั้ง
ค่ะ อืม
เกมเนี้ยคุณทักษิณถือว่าแพ้แล้ว
ค่ะ
ก็กดเล่นเกมใหม่
อืม
ไม่เห็นยากเลย
ค่ะ
อีน้องสาวก็กลับไปอยู่บ้านเลี้ยงลูกไป
ค่ะ ค่ะ
คืนดีกับสามีเก่าหรือหาสามีใหม่ก็เรื่องของน้องเขาเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ในทางการเมืองแล้วยิ่งลักษณ์หมดประโยชน์ละใช้ไม่ได้แล้วเพราะถูกตัดสิทธิ์ห้าปี
อืม ค่ะ แถมยังต้องติดคุกด้วยนะ
ใช่ต้องไปเสี่ยงน้องก็ไปสู้คดีอาญาเอาไม่อยากสู้ก็หนีมาเหมือนพี่นี่มาอยู่กับพี่ก็แค่นั้นเองทางเลือกถูกไหมฮะแต่ในทางการเมืองทักษิณไม่วางมือหรอกพรรคเพื่อไทยยังคงอยู่ตัวละครที่กระสันอยากขึ้นมาเป็นใหญ่ให้คุณทักษิณนะเชิดเล่นเนี่ยมีอีกมาก
อืม ค่ะ แต่พี่ปูเชื่อว่าน่าจะเป็นคนในตระกูลชินวัตรไหม
ผมคิดว่ายังเป็นอยู่นะครับไม่อย่างนั้นก็อาจจะต้องใช้บริวารที่แสนจะซื่อสัตย์นิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล
อืม อืม
หรือตัวกลั่นในช่วงที่ทำให้เกิดการปฏิวัติรัฐประหาร
ใคร
ชัยเกษมนิติสิริ
อื ม
คนนี้เล่นเป็นด้วยนะนิวัฒน์เนี่ยยังซื่อไป
อืม ค่ะ
ยังคือแกวางตัวเป็นบทคนซื่อไงแกดิ้นไม่หลุดจากบทที่แกเล่น
ค่ะ อืม
ทั้งทั้งที่จริงแกก็รอบจัดเอาการ แต่คุณชัยเกษมเนี่ยมาเป็นบท แหลมคมแล้วอะนะ
อ๋อค่ะ
อันนี้น่าสนใจว่าจะเป็นบริวารใกล้ชิดที่ไว้ใจได้หรือจะเป็นคนในตระกูลชินวัตรคนในตระกูลชินวัตรถูกใช้จนบอบช้ำทักษิณอาจเปลี่ยนเกมก็ได้
อืม
แต่เกมของทักษิณก็คือว่าตอนนี้ให้ทุกคนนิ่ง อย่าเคลื่อนไหว
ค่ะ
อย่าเคลื่อนไหวเป็นเหตุให้คสช.ต่ออายุตัวเอง เขาต้องการให้ไปถึงวันเลือกตั้งให้เร็วที่สุดเพราะทักษิณยังเชื่อว่าในสนามรบที่เรียกว่าการเลือกตั้งฉันสู้ได้
อืม ค่ะ อืม
ฉันสู้ไม่ถอย
ค่ะ
ฉันมีกำลังพล
แล้วเขาเชื่อแบบนั้นนะว่าถ้าเขาถ้ากลับมานะอืม
ฉันมีกำลังเงิน ฉันมีกำลังสื่อที่ยังสวามิภักดิ์ต่อฉัน
ค่ะ
และเขายังเชื่อว่าพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานเขายังมีอิทธิพลอยู่และเรียกคะแนนนิยมคืนกลับมาได้เพราะฉะนั้นทักษิณจึงมีคำสั่งอย่างนี้ไงว่าเงียบๆกันไว้อยู่เฉยๆไม่งั้นคสช.อยู่ยาวนะเว้ยนะ
อืม <chuckles> แย่เลยนะ
อ่าเพราะฉะนั้นอยู่เฉยๆแล้วเดี๋ยวไปสู้กันในเกมเลือกตั้งและยังไม่บอกว่าจะเอาใครเพราะตอนที่เลือกคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่บอกนะจนวินาทีสุดท้ายจึงได้เป็นคุณยิ่งลักษณ์ไง
อืม ค่ะ อืม
จำได้ไหมในวันที่เขาประชุมประชุมกันที่ธรรมศาสตร์นะ
ค่ะ
ทักษิณโฟนอินมาวิดีโอลิงก์มาเนี่ยก็ไม่ได้บอกชื่อว่าจะเป็นใครแต่บอกว่าเลือกไว้แล้ว
อืม
ตอนนั้นทุกคนก็เดาไปต่างๆนานาจนท้ายที่สุดเปิดมาเป็นยิ่งลักษณ์ชินวัตร
อืม
ทักษิณจะเปิดวินาทีสุดท้ายโดยที่เมื่อเปิดปุ๊บไอการแผนการตลาดการประชาสัมพันธ์การสร้างภาพเขาเตรียมไว้หมดแล้ว
ค่ะ
นะครับก็คอยดูกันต่อไป
แต่จะมีคนนี้หรือเปล่านะ คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ อดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็ตอนนี้ก็หลุดพ้นข้อทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ครับ อ่าถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองก็ครบกำหนดแล้วตอนนี้ก็ถือว่ามีคุณสมบัติพร้อมที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งได้แต่ว่ามันก็มีอีกคดีหนึ่งนะ
ค่ะ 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 อืม
คดีอาญาที่ไปสั่งสลายการชุมนุมของพันธมิตรเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการเลือกองค์คณะที่จะมาพิจารณาเรื่องนี้แล้วนะครับ
อ๋ออ๋อใช่ค่ะ อืมค่ะ แต่คุณสมชายก็ออกมาโอดครวญนะคะ เพราะว่าตระกูลชินวัตรเนี่ยไม่ได้มีแค่คุณยิ่งลักษณ์ ไม่ได้มีแต่คุณสมชาย
ครับ อ่า
นะคะ ตระกูลชินวัตรเนี่ยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอยู่หลายคนอยู่
คือเขาไม่ได้ตัดสิทธิ์เพราะเธอนามสกุลชินวัตรนี่จ๊ะ เขาตัดสิทธิ์เพราะเธอทำผิดกฎหมาย
<laughs> ก็เขารู้สึกอย่างนั้นไงเพราะว่า
เออก็กฎหมายมันระบุไว้ว่าถ้ามีพฤติกรรมอย่างนี้และถูกตัดสินว่าผิดโทษก็คือตัดสิทธิ์ทางการเมือง
<chuckles> เออ แต่เขาก็รู้สึกอย่างนั้นไงว่าทำไมอ่ะ
นะ
ทำไมต้องเป็นตระกูลชินวัตรโดนอยู่หลายคนเลย
อย่างตอนคุณสมชายถูกตัดสิทธิ์เนี่ยคุณสมชายต้องหันไปชี้หน้าด่ายงยุติยไพรัตน์
อืม
ว่าคุณเป็นรองหัวหน้าพรรคและคุณไปกระทำการทุจริตเลือกตั้งเป็นเหตุให้กรรมการบริหารพรรคทั้งหมดต้องถูกตัดสิทธิ์รวมไปถึงคุณสมชายด้วยอันนี้ไม่เกี่ยวกับตระกูลชินวัตรเลยถูกปะล่ะใช่ไหมเออ
ค่ะ ถูก ถูกค่ะ ไม่ได้เกี่ยวว่าใครจะนามสกุลอะไรนะคะ
มันอยู่ที่การกระทำความผิดตามเงื่อนไขของกฎหมายเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะคุณสมชายเนี่ยก็พูดถึงกรณีที่ได้ เอ่อ กรณีที่คุณยิ่งลักษณ์โดนถอดถอน แล้วก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ยนะคะ ก็มีผู้สื่อข่าวไปสอบถามว่า เอ๊ะ ต่อไปใครหนอในตระกูลชินวัตร จะเป็นผู้นำในพรรคเพื่อไทยต่อไป
พานทองแท้พานทองแท้พานทองแท้
พร้อมไม่พร้อ
หอมตามแป๊ะ
มนะคะ คุณสมชัยก็บอกว่าโอ๊ยไกลเกินไปนะที่จะไปพูดถึง แต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคตามระบบการเมือง
คือคุณสมชายต้องพูดอย่างนี้แหละเพราะคุณสมชายไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจ ไม่มีสิทธิ์เสนอหน้าที่จะตัดสินใจเข้าใจไหม
<laughs>
เพราะนั้นก็ต้องบอกว่าโอ๊ยไกลเกินไปพูดไม่ได้หรอกก็ฉันไม่รู้อ่ะ
ไกลเกินไป
จนกว่าพี่แมวจะบอกอ่ะฉันจึงจะพูดได้
เออพูดอะไรไม่ได้หรอกค่ะตอนนี้นะคะ
เออ
ต้องอยู่ที่คุณทักษิณละค่ะ แต่เขาก็บอกว่าคนในพรรคเนี่ยเยอะ คนเก่งก็เยอะ ไม่ต้องคิดถึงตระกูลไหนหรอก ฉะนั้นเวลาเลือกใครอยู่ที่คณะกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกพรรคจะเป็นคนเลือกเอง ว่าอย่างนั้นนะคะ
อืม
ถามว่ามีคนบอกว่าคน
<laughs> เหรอ ที่ผ่านมาสมาชิกเลือกเหรอ
ใช่
มีครั้งไหนที่สมาชิกเลือก
ก็ตลอดมาสมาชิกเลือกตลอด
เลือกใครเลือกสมัครนี่สมาชิกเลือกไหมฉันก็เห็นด่าสมัครกันวุ่นวายไปหมดใช่ไหมตอนยิ่งลักษณ์เนี่ยด่าไม่ได้เพราะว่าเป็นน้องนายก็จำเป็นต้องไปโอแต่ถามว่าได้เลือกไหมทุกคนรู้เอาวินาทีสุดท้ายเท่าๆกับที่ประชาชนรู้อ่ะ
เออ อืม
ย่ำมาภาษาวัยรุ่นเรียกว่าย่ำมา
อย่ามา
นะฮะ
ถามต่อค่ะว่ามีคนพูดว่าคนในตระกูลชินวัตรเนี่ยเหมือนถูกไล่ล่าเลยนะคะ คุณสมชายก็ตอบว่าไม่ได้คิดว่าถูกไล่ล่าหรอก เพราะว่าใครเกิดมาในบ้านเมืองนี้ก็ต้องมีสิทธิ์อยู่ มีสิทธิ์ทำมาหากินประกอบอาชีพ
ค่ะอย่าหนีก็แล้วกันนะฮะอย่าหนีไปต่างประเทศก็แล้วกันนะ
ส่วน ใช่
อ่า
ส่วนจะถูกกีดกันทางการเมืองหรือเปล่า คิดว่าบ้านเมืองควรได้ประโยชน์จากคนเก่ง คนที่มีความรู้มีความสามารถ ทุกอย่างที่การตัดสินใจของประชาชน ไม่ใช่ตระกูลชินวัตรตระกูลเดียวจะเข้ามาบริหารบ้านเมือง ทุกตระกูลมีสิทธิ์เท่ากันหมดนะคะ
อุ้ยพูดดี
อืม
ถูกต้องถั่วต้วมนะ
ค่ะ ถามอีกว่ามีการประเมินอีกหรือเปล่าคะว่าพรรคเพื่อไทยจะโดนอีกไหม
คือถ้าทำอย่างเดิมก็โดนนะจ๊ะพูดง่ายๆคือถ้าทำผิดกฎหมายก็โดนไม่ว่าพรรคไหนมันก็โดนทั้งนั้นล่ะ
<laughs> รู้ไหมตอบว่าอะไร
ว่า
ตระกูลชินก็โดนมาตลอดแหละ
ไม่ตลอดนะโอ๊กยังไม่โดนเลย
ยังไง ก็ยังไม่เข้ามา
โอ๊กพวกพลอยเข้าห้องสอบไม่โดนเลย
เอ้ย มันไม่ใช่การเมือง
โดนปรับแค่วิชาเดียว
มันไม่ใช่การเมือง
เอมเข้าเกษตรได้วิทยาลัย
อืม
เข้าโครงการพิเศษก่อนแล้วสุดท้ายยุบโครงการนั้นกลับเข้าคณะปกติลูกชาวบ้านเข้าได้ไหมวิธีนี้โดนไหมไม่โดนก็จบมาได้ปริญญาเป็นบัณฑิตถูกป่ะอุ้งอิงเนี่ย
อืม <laughs> ค่ะ อืม
เอนทรานในปีข้อสอบรั่วมันเกิดขึ้นได้ยังไง
เนอะ
ไม่เกี่ยวกับอุ้งอิงหรอกแต่ทำไมปีนั้นข้อสอบถึงรั่ว
อืม
ทำไมอยู่ๆคะแนนอุ้งอิงก็โอ้โหทวีคูณขึ้นมาคนก็ก็สงสัยแล้วอุ้งอิงโดนไหมก็ไม่เห็นโดนก็จบจุฬาอย่างสง่างาม
ก็ไม่เห็นโดน ค่ะ
อืม
<laughs> อาถามต่อว่ามองยังไงที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคลื่นใต้น้ำ แล้วก็มักจะถูกกล่าวหาว่าเรื่องทุกอย่างมีตระกูลชินวัตรและพรรคเพื่อไทยอยู่เบื้องหลัง อย่างคนที่หนีไปต่างประเทศก็มีการกล่าวหาว่าช่วยเหลือพวกล้มสถาบัน
อื
คุณสมชัยก็ตอบว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้ทำอะไร
ม
รวมถึงพรรคเนี่ยก็นิ่ง ทุกพรรคนี่ก็นิ่ง รอกติกา วันนี้พรรคการเมืองทั้งหลายไม่ออกมาระราน เขาก็รอกติกา รอรัฐธรรมนูญ รอเลือกตั้ง เพราะคนที่มาโดยวิถีทางทางการเมือง ไม่มีทางที่จะสู้กับอำนาจพิเศษอย่างรัฐประหาร
อืม
ส่วนคลื่นใต้น้ำไม่น่าจะเกิดขึ้นได้
อันนี้เป็นคำพูดที่มีวาระซ่อนเร้น
ใช่
ครับ
คลื่นใต้น้ำไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ ขออย่าพะวงกับพรรคเพื่อไทย พะวงอย่างเดียวให้เศรษฐกิจดีขึ้น ประชาชนลืมตาอ้าปากได้
อุ้ยดีจ้ะจะได้มีตังค์ไปซื้อตู้เย็นกันนะเศรษฐกิจดีๆ
ค่ะ ไปดูพรรคพลพรรคเพื่อไทยกันหน่อยแล้วกันนะคะ
ครับใน
ว่าพูดถึงเรื่องนี้ยังไง
ในเวียงวรเชษฐ์นะครับอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยก็แสดงความเห็นว่ามติถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยทำให้สถานการณ์และความรู้สึกของประชาชนเจ็บลึกสร้างความรู้สึกขัดแย้งมากยิ่งขึ้นเปรียบเหมือนคนตายทั้งกลมแล้วก็ยังตามมาฆ่าลูกเขาอีกการกระทำเช่นนี้โอ้น้องไปน้องไปถูกฆ่าแล้วเหรอ
ค่ะ อืม เขาว่าคุณยิ่งลักษณ์ตายทั้งกลมเหรอ
คุณว่าคุณยิ่งลักษณ์พุงใหญ่ใช่ไหมเวียงเขาใส่สเตย์แล้วนะรัดแน่นเลยล่ะเวลาพูดหายใจได้ครึ่งปอดนะ <laughs>
พี่ปูอ่ะ
เอาจริงพี่เรียนละครเป็นวิชาโท
เหรอ
เออพี่ถึงบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเวลาหายใจหายใจด้วยจมูกข้างเดียวเวลาพูดนั้นให้ท่านไปตรวจไซนัส
เออ อ๋อ
นะส่วนคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยหายใจแค่ครึ่งปอดเวลาพูดเนี่ยจึงอึดอัดและพูดได้ประโยคสั้นเพราะว่าสเตมันรัด
อ้าวไม่ได้อึดอัดเพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่สเตมันรัดแล้วก็เนื่องจากว่า memory ที่จะจำประโยคมันก็สั้นด้วยไง
อ๋อ
นั้นลมหายใจกับ memory สัมพันธ์กันคุณยิ่งลักษณ์จึงพูดได้ทีละท่อนเงยหน้าขึ้นพูดท่อนหนึ่งแล้วต้องก้มอ่านอีกท่อนหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้คุณยิ่งลักษณ์ต้องมาเป็นผู้ประกาศข่าว
<laughs> ช่องนี้ไหม
เพราะเพราะคุณยิ่งลักษณ์มีความสามารถที่จะก้มแล้วขึ้นมาพูดก้มแล้วขึ้นมาพูดคืองับคำแล้วขึ้นมาพูดงับคำแล้วขึ้นมาพูดไง
เออเออเออ เนี่ยคุณสมบัติของคนที่เป็นผู้ประกาศที่ดีเลย่นะ
ใช คุณยิ่งลักษณ์มีอนาคตนะฮะไม่ต้องเป็นแล้วนายกนายกห้าปีนี้มาประกาศข่าวกันนะครับนะฮะคุณเวียงแกก็บอกว่าเหมือนตายทั้งกลมแล้วตามไปฆ่าลูกเขาอีกการกระทำอย่างนี้ทำให้ประชาชนถึงจุดเดือดรัฐบาลต้องคำนึงถึงความรู้สึกของประชาชนด้วยไม่ใช่ฟังความฝ่ายเดียวทั้งนี้ที่ผ่านมามีการตัดสิทธินักการเมืองโดยการยุบพรรคการเมืองแล้วถึงสองครั้งอยากถามว่าสถานการณ์ดีขึ้นหรือไม่แม้จริงๆก็อยากอ่านให้จบแต่ว่ากลัวจะลืมอ่ะคือถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปสองครั้งแล้วจริงๆไม่ใช่ถามว่าสถานการณ์ดีขึ้นหรือไม่ต้องถามว่าสันดานดีขึ้นหรือไม่จึงจะถูกนะฮะคือพรรคบ้าอะไรวะถูกตัดสิทธิ์ครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าถูกตัดสิทธิ์ไปครั้งหนึ่งเพราะกรรมการบริหารพรรคทุจริตการเลือกตั้งถูกตัดสิทธิ์ครั้งที่สองเพราะกรรมการบริหารพรรคทุจริตการเลือกตั้งมันไม่ใช่สถานการณ์แล้วพี่มันสันดานฮะมันพี่ต้องถามว่าสถานการณ์ดีขึ้นหรือไม่เนี่ยคำถามผิดพี่ต้องถามว่าถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองมาแล้วสองครั้งสันดานดีขึ้นหรือไม่นะอ่ะคุณเวียงพูดต่อไปว่าพรรคการเมืองเปรียบเหมือนอุดมการณ์ไม่ต่างจากการนับถือศาสนาจะไปบอกให้ใครเลิกนับถือนั้นไม่สามารถทำได้รัฐบาลกับคณะรักษาความสงบแห่งชาติควรที่จะผ่อนคลายสถานการณ์ให้ดีขึ้นจะดีกว่าอย่างไรก็ตามถามว่าใครที่เป็นคนตั้งสนชมาถ้าคนที่เป็นเจ้านายไม่กระซิบเองใครจะกล้าซึ่งเชื่อว่ามีลูกน้องคอยกระซิบส่งสัญญาณอยู่ซึ่งเมื่อผลออกมาเช่นนี้แล้วก็ขอให้ติดตามสถานการณ์กันต่อไป
อื้อหือ โอ้โห พูดขนาดนี้เลยเหรอ
นี่คือใส่ความสนคสชเลยล่ะ
ใช่ ชัดเลยอ่ะ
อืม
ใครเป็นคนตั้งสนชมาก็คนนั้นแหละเป็นคนกระซิบ
ครับ
โอ้โห แล้วใครล่ะคะตั้งสนชอ่ะ
คือถ้าเราไม่มุ่งจะยุยงปลุกปั่นประชาชนเนี่ยเราก็บอกให้ประชาชนดูข้อเท็จจริง
ฮะ
หนึ่ง ดูข้อกล่าวหาของปปช สอง ดูข้อแก้ตัวของคุณยิ่งลักษณ์มันแก้ไม่หลุดนะดูยังไงก็แก้ไม่หลุดขอให้คุณโง่ขนาดไหนก็ตามชั่งน้ำหนักดูก็จะเห็นและถามว่าทำไมนิคมสมศักดิ์หลุดล่ะเมื่อกี้อาจารย์ทวีศักดิ์ก็อธิบายให้ฟังไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่คิดด้วยอารมณ์ความรู้สึกว่านี่คนของเรานี่พวกของเราแล้วแล้วก็เราจะให้ความเป็นธรรมแก่บ้านเมืองได้ด้วยการอธิบายตามรูปการตามน้ำหนักในคดีแล้วก็มติออกมาเนี่ยมันก็ยืนยันน้ำหนักของการต่อสู้ในคดีนั่นแหละคุณเวียงนะ
อืม ค่ะอีกคนนึงเหตุผลนี้เหตุผลเดิมกับที่อาจารย์นักโต้วาทีคนนั้นพูดเลยอะค่ะ
อ๋อนันทนานันทวโรภาส
ว่า อ่าเขาบอกว่าเขาก็เอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องที่คนที่ถูกแต่งตั้งมาเป็นคนถอดถอนคนที่มาจากการเลือกตั้ง
แล้วมาจากการเลือกตั้งแล้วมันวิเศษตรงไหน
นั่นน่ะสิ
มาจากการเลือกตั้งไม่ได้สิทธิ์ทำผิดกฎหมายได้นะครับมาจากการเลือกตั้งก็อยู่ภายใต้กฎหมายและก็การตัดสินครั้งนี้เนี่ยตัดสินด้วยตัวกฎหมายไม่ใช่ด้วยตัวคนนะฮะคนเนี่ยจะเป็นใครก็ตามไม่สามารถตัดสินนอกเกณฑ์ของกฎหมายได้และต่อให้ไม่มีการรัฐประหารยังมีสวชุดเดิมทำหน้าที่นี้อยู่สวชุดเดิมก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งทั้งหมดนะครับมาจากการเลือกตั้งจังหวัดละหนึ่งคนที่เหลือเป็นสวจากการสรรหาทั้งนั้นและอย่างนี้ใครจะไปถอดถอนเธอได้ละจ๊ะเธอมาจากการเลือกตั้งแล้วไม่มีองค์กรไหนที่มาจากการเลือกตั้งเลยนอกจากสภาเธอใช้ฝ่ายค้านถอดถอนเธอไหมล่ะคะนะเพราะฉะนั้นเราพูดกันด้วยหลักสิครับอย่าบิดเบือนกระบวนการบิดเบือนเนี่ยสะท้อนความไม่สุจริตของจิตใจนะฮะ
ค่ะ ค่ะก็เนี่ยมีการพูดหลายหลายข้อเลยนะคะเมื่อสักครู่นี้เป็นคำพูดของคุณชูศักดิ์สิรินินหัวหน้าคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นแกนนำของพรรคเพื่อไทยด้วย
ครับ
พูดถึงเรื่องของการถอดถอนที่เกิดจากคนที่มาจากการแต่งตั้งมาถอดถอนนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งขณะที่ผู้ถูกถอดถอนก็ไม่มีตำแหน่งอะไรให้ถอดแล้ว
อันนี้ก็ปัญญาอ่อนประเด็นนี้พูดกันอยู่ได้
หนิงรู้แล้วใครเป็นคนเขียนสคริปต์ให้คุณยิ่งลักษณ์
นี่เขียนสคริปต์แล้วแจกกันทั้งพรรคเลยใช่ไหมเนี่ย
พูดเหมือนกันเลยนะคะแล้วยังบอกอีกว่านโยบายที่จำนำข้าวเนี่ยเป็นนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญปี
อืม
ห้าสิบ ถ้าไม่ทำก็ผิดรัฐธรรมนูญ
เอาสองประเด็นนี้ก่อนนะเราต้องชะล้างความสกปรกทางความคิดให้ท่านผู้ชม
ค่ะ
ประเด็นที่ถอดถอนโดยไม่มีตำแหน่งเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกว่าวินาทีนั้นคุณมีตำแหน่งหรือไม่แต่มันเป็นพันธะผูกพันของข้อกฎหมายว่าการถอดถอนเนี่ยมันมีผลของการถอดถอนคือต้องตัดสิทธิ์ทางการเมืองห้าปีดังนั้นมันจึงต้องตั้งกระบวนการขึ้นมาพิจารณาว่ามีความผิดไหมมีความผิดต้องลงโทษสองอย่างคือถอดถอนออกจากตำแหน่งกับตัดสิทธิ์พอตัดสินแล้วพบว่าอ้าวจะถอดถอนเธอไม่มีตำแหน่งแล้วอ้าวก็จบไปในประเด็นนั้นแต่อีกประเด็นหนึ่งอ่ะก็คือการตัดสิทธิ์ห้าปีมันจะต้องลงโทษแต่มันจะลงโทษไม่ได้ถ้าเราไม่มีกระบวนการถอดถอนขึ้นมานี่เป็นพันธะหน้าที่ตามที่กฎหมายบัญญัติครับเขาไม่ได้นั่งคิดแบบปัญญาอ่อนว่าไม่มีอะไรจะให้ถอดแล้วจะถอดกันทำไม มันยังมีต้องลงโทษไงฮะแต่อยู่ๆเราจะลงโทษไม่ได้ถ้าเราไม่ตั้งกระบวนการพิจารณาขึ้นมานี่เป็นประเด็นเรื่องถอดถอนทั้งๆที่ตำแหน่งไม่เหลือแล้วนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่ง <coughs> เรื่องเป็นนโยบายที่แถลง
นโยบาย ค่ะ
ก็ก็บอกแล้วว่าความผิดมันไม่ได้อยู่ที่นโยบาย
อืม
ความผิดมันอยู่ที่วิธีการดำเนินการแค่นี้เองในอนาคตยังมีโอกาสที่ทุกพรรคการเมืองจะทำนโยบายจำนำข้าวได้แต่วิธีการต้องสุจริตและปกป้องประโยชน์ของประเทศชาติไม่ให้เกิดการทุจริตไม่ให้เกิดการรั่วไหลของเงินงบประมาณและต้องตอบโจทย์คืออยากเอาเงินก้อนนี้ไปช่วยชาวนาแต่ตอนนี้เงินก้อนนี้มันถึงชาวนาน้อยกว่าพวกพยาธิที่สูบกินอยู่ระหว่างทางไงแล้วก็เขาก็ตรวจพบการทุจริตการปลอมปนข้าวการเอาข้าวออกจากโกดังไปเวียนเทียนวนกลับเข้ามาสิ่งเหล่านี้เราถือเป็นความเสียหายที่นายกผู้แถลงนโยบายยับยั้งได้แต่เธอไม่ยับยั้งจึงเป็นความผิดของเธอตามกฎหมายปปช.และตามพระราชบัญญัติการบริหารราชการแผ่นดินเท่านี้เองข้อเท็จจริงอย่าบิดเบือนนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ และเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยนะคะ ยังมีอีกหลายเรื่องเลยค่ะ คุณสมศักดิ์ถึงแม้ว่าจะถูกจะรอดจากการถูกถอดถอนแต่คดีอาญาคุณสมศักดิ์ไม่รอดนะคะ
รออยู่
กับเรื่องของการปลอมแปลงเอกสาร
ไม่รอดนี่หมายถึงว่าคดีดำเนินต่อไปแต่ว่าเมื่อตัดสินแล้วรอดหรือไม่รอดเราไม่รู้นะเดี๋ยวเราต้องติดตามกันต่อไปว่าการพิจารณาและการต่อสู้ของคุณสมศักดิ์ในคดีอาญาจะเป็นอย่างไร
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ ข่าวฟ้าวันใหม่สุดสัปดาห์ค่ะ